สวัสดีจ้าพี่น้องก๊วยจั๊บเมืองอุบล สิ่งที่ข้อยอยากกิน ก๊วยจั๊บเมืองอุบลนะคะ รสต้นตำรับ เอาละ มาลองดูว่าข้างในมีอะไรบ้างเนาะสิต้มทั้งสามห่อหรือสิสองห่อเดี๋ยวแกะดูก่อนมันน้อยมันเยอะแค่ไหนแต่พอดีแม่น้อยต้ม พะโล้ขาหมูไว้สิใส่พะโล้ขาหมูนี่แหละจ้ะ ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ก๊วยจั๊บเมืองอุบลโอ้โหหลายปีซี่ดักเด้อบ่ได้กินนี่เด้อ หลายปีดีดักเหมือนกันนะ ไม่ได้กินต้นตำรับนี่ ก็ ไหน เปิดดูก่อนซิห่อแรกมันจะได้เยอะได้น้อยแค่ไหนมีอะไรบ้าง โอ้ยแม่น้อยต้มทั้งสามห่อโลดค่ะ มีผงซุปเนาะ เขาว่าให้ที่จังใดล่ะคือสิไปพรวพระเถอะ เขาให้แช่เส้นตั้งสามสิบนาทีก่อน ให้แช่เส้นสามสิบนาทีบ่แช่ค่ะ ลื่นคว่ำ ลื่นเขาโหลด ต้มมันได้นี่แหละค่ะ เดี๋ยวสิต้มเส้นก่อนสิ ไม่แช่นะลื่นความ ต้มเลยสามห่อ ห่อเดียวบ่น่าจะอิ่ม คุณเด้เขาว่ากล้องเขาน้อยคราแม่ คราแม่อีหลีมั้ง เขาใช้เวลาต้มเส้นก่อนนะคะสามเส้น โอสามห่อ ในนี้ก็จะมีน้ำซุปมีหอมเจียวแล้วก็มีพริกผัดให้นะคะ ตัดเลยค่ะ แซ่บเป็นแซ่บสิคะ รอสักครู่เด้อพี่น้องขอต้มเส้นก่อนนะคะ เดี๋ยวพึ่งว่ากันต้มเส้นก่อนเอาละจ้ะหลังจากต้มกันแล้วนะจ๊ะ แม่น้อยกับเทน้ำออกแล้วก็เปลี่ยนน้ำใหม่แล้วค่ะเพราะว่าแม่น้อยไม่ได้แช่ไว้นะคะแม่น้อยหิวพี่น้องแม่น้อยลืม มาถึงกับจัดการมันโรดถ้าก็จะใส่ผงน้ำซุปเขาลงไปนะคะ ในนี่เขาให้แช่สามสิบนาทีแล้วก็ต้มน้ำให้เดือดใส่ผงซุปแล้วก็ใส่เส้นลงไปสองนาทีแล้วก็ใส่ทุกสิ่งทุกอย่างจบเนาะ แม่น้อยจะใส่อันนี้มันสามห่อเนาะแม่น้อยสิใส่สองห่อลองเบิ่งก่อนนะคะ เพราะว่าย่านมันเข้มข้นเกิน คนลองเบิ่งก่อนซิมเบิ่งก่อน แต่ว่า หอม หอมพริกไทยหอมกระเทียม ในน้ำซุป ซิมเบิ่งก่อนเด้อได้บ่ อือหือ สองห่อก็พอค่ะ เข้มข้นมาก เราเก็บไว้หนึ่งห่อไว้ต้มคราวหน้านะ สองห่อต่อสามซองนี่ก็โอ้โห สุดจะเข้มข้นแล้วนะคะ ไม่ต้องอะไรมากเลยค่ะเทใส่ถ้วยเลย เตรียมถ้วยก่อน ในนี้เขาบอกว่าพอเดือดแล้วก็ยกลง ปิดไฟ เส้นสุกแล้วนะคะ เส้นข้าวเหนียวดีพี่น้อง เส้นเหนียวเส้นใสอีกก่อน อืม บอกเลยว่าน้ำซุป ใส่แค่นี้พอสองห่อเข้มข้น เส้นสุกยังแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวอีกจักหน่อยก่อนให้เส้นใส่คนอีกจักนิดนึงเนาะ ใส่ขาหมูใส่หอมเจียวทั้งสามห่อเลย ผู้ใดชอบเยอะก็ใส่เยอะบ่ใส่เยอะก็แล้วแต่เนาะอันนี้เป็นพริก พริกผัดมาแล้ว โรย เราจะใส่แค่สองก็พอได้มันเผ็ด แต่มันก็น่าจะเผ็ดอยู่แล้วแหละดูจากกินนี่ก็ น่าจะโจะอยู่ พอสมควรเนาะ จากนั้น ก็จะใส่ผักชีลงไป คือว่าเข้มหวาน นัว ของเขาได้แล้วนะจ๊ะ สิ่งที่เหลือคือใส่แค่น้ำส้มสายชูน้ำปลาไม่ต้องเลย พอชิมแล้วน้ำตาลก็ลงตัวพอดีนะคะแม่น้อยมักผักชีได้หลายค่ะ นี่ เดี๋ยวก็จะใส่แค่น้ำส้ม น้ำปลาบ่ต้องเพราะว่า ความนัวกับความหวานลงโตเป๊ะเบอร์ ดังนั้นใส่แค่น้ำส้มสายชู แวบ ลงไป ช้อนส้อม เอาขึ้นมานิดนึงให้เห็นเส้นนะคะ มาทำมาเบิ่งข้างหน้าบาดนี้ ได้อยู่เด้อจ้าได้อยู่เห็นบ่นี่ บาดเฮาก็จะกินได้พี่น้องเฮาก็จะกินได้บัดที่นี้เป็นตาแซ่บบ่คะ ได้บ่ ก๋วยจั๊บง่ายๆสไตล์แม่ไหย่น้อยสำหรับคนที่อยากกินแต่กลัวตัวเองปรุงไม่อร่อยลองซื้อแบบนี้มากินดูเด้อเดี๋ยวคนก่อนค่ะ คนให้เห็นกันไปเลยนะอู้สามห่อหลายอยู่เด้อพี่น้องอย่าดูถูกมันเด้อ ที่แรกว่ามันหน่อย บาทนี่มันหลายเด้ สองห่อก็พอแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าโลภมากคือข่อยเด้อกองเขาน้อยขาแม่อีหลีเด้อ โอ้โหไม่ได้ซดน้ำเลยน้ำ น้ำมันแห้งหมดก่อนเลยนะจ๊ะ แต่กำลังพอดีค่ะ ก๋วยจั๊บน้ำไหลกับบ่แสบ นี่โอ้ยเส้นข้าวเหนียวใส เหมือนเส้นสดเลยค่ะ อันนี้บ่ได้ค่าบ่ได้ค่ารีวิวแล้วก็บ่ได้ค่าแนะนำนะคะคือเฮาอยู่ต่างประเทศถ้าเฮาซื้อมาแล้วถ้ามันแซ่บเฮาก็บอกกันเนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่แซ่บเฮาก็สิได้บอกกันมันบ่ได้ว่า อันนี้อันนั้นแต่ทั้งหมดทั้งมวล ประสิทธิภาพของลิ้นแต่ละคนไม่เหมือนกัน ตอมรับรสความแซ่บก็บ่คือกันเนาะ อือหือ พอดีอีหลีพี่น้อง พอดีอีหลีเลย เป๊ะเวอร์น้ำตาลไม่ต้องใส่น้ำปลาไม่ต้องใส่ผงชูรสไม่ต้องใส่อะไรเลย อืม ลงตัวแล้วพร้อมที่จะซดค่ะง่ายโต๊ะแป๊บเดียวค่ะเหนียวดีพี่น้อง เส้นเหมือนเส้นสดเลยเส้นเหนียวใสดีมาก อมความห่อนสุดๆพลัง <laughs> โอ้ยข่อยลวกโพดพี่น้องข่อยน่าจะลวกจักสองห่อ เห็นมันหน่อยๆเนาะ บัดเวลามันสุกมาแล้วโอ้โห ไม่ได้ว่ากันเลยนะ อือหือ ห่อนโคตรๆ แต่เส้นเหนียวดีพี่น้อง น้ำซุปเด็ดมาก คันเอาน้ำใส่หลายก็สิบ่แซ่บอีก มันต้องแบบนี้แต่บางคนสิมากินก๋วยจั๊บแบบ ก๋วยจั๊บญวนแบบมีน้ำจักหน่อยเนาะ คันเป็นข้าวแบบ ถ้าเป็นข้าวนี่ก็จะว่าหุงขึ้นหม้อนะคะ จากสภาพเส้นที่เฮาเบิ่งแล้วบ่น่าสิว่าหลายเนาะ ห่อหนึ่งหน่อยๆหนึ่ง โอ้ย รวมกันแล้วซ้ำนิ้วซี่บ่พี่น้องบัดเอาลงมาใส่น้ำป๊าดได้หลายแท้ อื้อหือ ฮ้อน ไม่ได้ย่อมเข้าเจ้าเข้าเจ้ากินยังได้ดูจุดๆอย่างนั้นดูสิเนี่ย เกาหลีเมืองจีน ไต้หวันเนาะเขาเจ้ากินเส้น ญี่ปุ่น อืมค่ะพี่น้องเอ้ย สำหรับที่ผู้คิดว่าเฮ็ดแล้วบ่แซ่บนะ ก๋วยจั๊บเมืองอุบลรสดั้งเดิมได้เลยนะคะ แต่อย่าโลภมากมันไม่อย่าน้อยขอย้ำอีกรอบ เส้นเล็กเหนียวนุ่มขนาดว่าได้แช่ได้เนี่ยมาต้มเลย ถ้าแช่แห้งสีเหนียวคือ ใส่กับพะโล้ขาหมู ใส่กับอะไรก็อร่อยถ้าซื้อว่าน้ำซุปมันอร่อยนะ ใส่แค่น้ำส้มเพิ่มที่เขาให้มากนะเครื่องปรุง คือลงตกเป๊ะ โอ้ยหอม กินไปน้ำเดี๋ยวเอาน้ำรองไปน้ำ ห่อนหลายจนเพดานเฉลิกอมความห่อนคักแท้เจ้า เล็กพริกขี้หนูติ ขาหมู หนังหมูเน้นๆ อืม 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 บ่ไหวพี่น้อง ฮ้อน ขอเวลากินหลังจอค่ะ ไม่ไหวร้อนมาก ร้อนจริงๆ กลับมาแต่สอบมาเฮ็ดกิน แซ่บสมใจอยาก ขอเวลานะคะขอเวลากินหลังไมค์พักผ่อนเล็กน้อยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆค่ะใครอยากกินไป ซื้อมาลองดูนะคะรักใจใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บขอกินหลังไมค์นิดนึงค่ะ